สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานมีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะส่องเลขเด็ดทะเบียนรถฮายอาภาพรหลังแมวคลอดลูกในรถพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนกันแล้วเชื่อว่าคอหวยหลายท่านต่างก็คงเริ่มตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าคนบันเทิงสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆและในวันนี้เราก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขเด็ดจากคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์ลูกทุ่งชื่อดังและเป็นอีกหนึ่งคนที่ดวงเฮงมากๆค่ะเพราะเจ้าตัวนั้นมักจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงอยู่เสมอๆโดยเฉพาะการถูกรางวัลลอตเตอรี่รับทรัพย์ไปหลายงวดติดล่าสุดคุณฮายอาภาพรก็ได้โพสต์คลิปขณะช่วยแมวที่เข้าไปคลอดลูกในห้องเครื่องรถพร้อมเขียนแคปชั่นขำๆว่ามาบ้านแทนที่จะได้พักแม่ต้องมาเอาแมวออกจากรถอีกแมวเข้าไปทำไมในเครื่องยนต์ล่ะลูกเอ๊ะก่อนที่คุณฮายจะเผยภาพทะเบียนรถให้เห็นกันแบบชัดๆคือเลขทะเบียน แปดเจ็ดเจ็ดเก้า ทำเอาหลายคนแห่กดไลค์กันรัวๆพร้อมคอมเมนต์ว่าเลขทะเบียนที่สวยแถมน่าจับตาไม่น้อยเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ